สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินไข่ข้าวนะคะ ไข่ข้าวนะคะ ค่ะไข่ข้าวจิ้มน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนี้เราทำแล้วนะ นี่นะคะน้ำจิ้ม ค่ะมีผักนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะเราจะไม่ยำ เรามาหั่นไข่ข้าวกันเลยนะคะ นี่นะคะไข่เราจะหั่นขนาดนี้แหละค่ะ นี่เป็นคำๆเลยจ้า ทำวันนี้เราก็จะมาโรยด้วยน้ำจิ้มนะคะเราไม่เทนะคะเราก็จะ ตักมาแล้วก็ทานนะคะ แล้วก็พร้อมผักไปเลยนะคะ นี่ดูหั่นตรงนี้ดีกว่า นะคะเนี่ยน้ำจิ้มเผ็ดๆด้วย เห็นไหมคะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาจิ้มทานกันได้แบบอร่อยๆนะคะ พร้อมผักนะคะ อันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็ใช้น้ำจิ้มนี้นะคะ ใส่พร้อมผัก พร้อมผักไปเลย แซมลงไปนะคะ นี่ อร่อยไม่อร่อย จะดูน้ำจิ้มนะคะเราไปซื้อไข่ข้าวมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กินแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องยากนะคะก็ทาลงไปที่จากในนี้นะคะในนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะเอามาโรยนะคะมาโรยเราจะไม่โรยไปในนี้นะคะเราก็จะมา โรยแล้วกินพร้อมผักนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเป็นเนื้อนะคะเป็น ไข่วุ้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ข้าวอร่อยอร่อยเลยนะคะเสร็จแล้วจ้านี่นะคะ ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะไข่ข้าวจิ้มน้ำจิ้มนะคะ หรือจะเรียกไข่ข้าวโรยน้ำจิ้มพร้อมผักก็ได้นะคะอร่อยเลยจ้ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงค่ะ บุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ